พร้อมทั้งคณะกรรมการนะครับศาลเจ้าพ่อการจัดงานในแต่ละปีให้โอกาสหมอลำใจเกินร้อยมาตอบแทนพี่น้องเก้าปีเก้าฤดูกาลนะครับพัฒนาเอาผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์พี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ปีนี้ให้การสนับสนุนด้วยดีปีสิมาเนี่ยก็จองไว้หลายงานแล้ว
แม่นค่ะ
เหตุโชว์พิเศษเพื่อเอาใจพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์โชว์แรกนั่นคือโชว์อีสานใต้บูชาพระศิวะหรือขึ้นเขาพนมรุ้ง
แม่นค่ะ
นะครับเพื่อเอาใจพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องสตึกของเฮานะครับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณนะฮะคณะกรรมการทุกทุกท่านเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองปีที่ผ่านมาเพิ่นให้เวลาฮอดปีหนึ่งแต่ว่าปีนี้ขยายเวลาให้พี่น้องได้มวนอยู่น้ำกันตีสามพี่น้องปรบมือส่วนในฝ่ายปกครองและคณะกรรมการเฮาแน่ พี่น้องสิได้ฟังล่ำปีที่ผ่านมานี่บ่ได้ล่ำให้พี่น้องฟัง
แม่นค่ะ
ได้เบิ่งได้ตอนคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็ปีหน้านะครับห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าหมอลำใจเกินร้อยกลับมาปักหลักอีกคือเก่าอยู่งานศาลเจ้าพ่อวังกูดครับ ขอบคุณเจ้าภาพนะครับวันที่เก้ากุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแสดงที่วัดศาลาลอยบ้านท่าม่วงตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์พอกันปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเด้อ บ่มีอย่างมาตอบแทนน้ำใจไมตรีและความหักความเมตตาของพี่น้อง
ค่ะ
นอกจากผลงานการแสดงที่พวกเราพัฒนาอยู่เสมอครับช่วงนี้ม่วนกันต่อกับช่วง
อัปเดต เมดเล่หมอลำสามช่าพามวนจ้า
มา เมดเล่หมอลำสามชาติพระบอลเริ่มต้นด้วยศิลปินพระเอกคนโปรดพระเอกโม่ธนเดชครับ
ฝนจะตกอย่าไปเชื่อดวงดาวรักสาวๆอย่าไปไว้วางใจ ผู้หญิงเชื่อได้เมื่อไร ผู้หญิงเชื่อได้ก็คือแม่ของเรา ร่างอรชรสายตาวิงบอลน่ารักไม่เบา ไปหาเขาทำเป็นเศร้า ว่ารักเรากว่าชีวิตชีวาเล็กยังรู้ผูกพังแม้กระทั่งยินถูกยามา ไม่หวังไปวันละนิดลองที่ถ้าเชื่อยิ่งต้องบ้า ข้างในแฝงด้วยความมันยารักผมมาก็แม่ผมคนเดียวเที่ยวไปบอกว่าพี่เป็นห่วงลูกในหลวงคนเบาเอาเรื่องอ้อยว่า คำเพิ่นต่างคือจะงามเฮาหลายบ่ละอายใจเลยสร้างเป็นเห็นคืน หญิงอื่นไหนจะเท่าแม่เรา ยามเศร้าแม่คอยเอาใจ เหลือบยุงที่ไหนมันไต อุทิศใจเพื่อลูกของตน ลูกเจ็บลูกช้ำเพียงไหน เราให้ลุกมานั่งบน ยังดื่นกอดลูกของ ตนเป็นทุกข์ล้นถึงตายแม่ยอม หญิงอื่นเอาเปรียบเอารัดเจนจะหาทางจะบอกจากเราให้คนอื่นดมดอมหอมแก้มอมปอมเป็นของล่อชายชายหญิงนั้นก็แข็งแรงแข็งแกร่งแม่น้ำใจนั่นแหละพยายามเก่งต่อรองรักก็ทำ เดินถนนบ่มีรถนั่นเพิ่นลาเร่นราง รักเตือนลางไม่เคยอ่านซ้ำอยากให้เราตาย เราเจ็บเราช้ำเพียงไหน ได้ใจเขายิงทำลายสมใจอยากเพื่อยิงให้ตายอย่าไปหมายขอร้องเขาเลยเจ็บมากผมจึงคำนึงคิดถึงคุณแม่เหลือเอ่ยลูกชั่วแม่อภัยเช่นเคยหญิงอื่นไหนเอ่ยเขาจะมาอภัยใจแค่นอกตุ้มจริงจังคือแม่ใจแค่นอกตุ้มจริงจังคือแม่นอกนั้นปากรักแก่แต่ใจนั้นคือผม สมเพิ่นเป่าสำหรับคนจริงใจของเธอคือลิงสิแน่จริงบ่มีซ้ำเออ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  รักแท้คือแม่ผมครับมอบพิเศษที่แม่สุขุมสุขเด้อ
เอาม้วนกันต่อค่ะ ห่วงพี่ที่ปล่อยไป ลุกขึ้นได้แม่เด้อ ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหนรู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง หลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงอยู่เมืองหลวงคูเวตประเทศไกล ครึ่งปีแล้วพี่ไม่มีข่าว จะกลับบ้านเราเลยนะน่าสงสารคนร้านนี่น้องเป็นห่วงใย ทำไมเงียบหายไปกับโลก ไปนาน ไปนั่นคนนั้นมาจะปีก็บัดไปเห็นพี่ยอดพี่ยอดขึ้นบ้านยานไทยหรือว่าอายถูกไฟแห่งเศร้าฟังทำให้จบชีวิตจังยินลา ว่าใช่เออ หากยังไม่ตาย พี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา เอาปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวต มีเหตุอะไรพี่อายไม่กลับมาเลยลงเอยกับใครหรือยัง เออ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  กินตาต่างอะ ตาต่างไปยังนกจะมาเป็นมันก็ไม่แค่แท้ แท้แท้คนแย่ไม่นางไปตกทางอยู่ว่างทางได้หรือไอ้ไปเป็นกระเท
เฉล
ย
ยเฉลยเฉลย
เองสงขาวนักเข้าเลยเดี๋ยวไปก็ยังส่งเห็นสนอก
กระเทยที่ใส่ก็ไม่เห็นมีกระเทยเนาะ
อยู่ไกลๆคุณอ่ะ
ก็มาอยู่ไกลเนี่ย ชุดแดง
หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา อาผมลาคิดไม่ลงเลย ไปอยู่ปอยเป ไม่เห็นอะไรพี่เลย ไม่กลับมาเลย ลงเอยกับใครเรียกฟ้อนเนี่ย เออเออเออ กินตาต่างอะ ตาต่างไปนั่งน้องจะมาเป็นมันก็เป็นแค่แค่ แค่แค่คนแย่ไม่นางไปตกทางอยู่ว่างทางได้หรือให้ไปเป็นฉัน เองสงขาวน้องเข้าเนื้อ
แดนเซอร์กรี๊ดหน่อย อันนี้คือสู้บริไปคัดเลือกทหารนี่นี่แม่
โอ้ย มามวนแท่นอ
ท่านปกตินะสิหลายคนนี้อยู่
เนาะ เอาส่งต่อค่ะ เนาะ
ออกมาไปกันต่อกับน้องคณิ้งสิริ
ลมหนาวพัดโชยกระหน่ำเป็นกรรมหรือไรนอนนี้ มีกายต้องทนตอนหนาวปีนี้ตัวเราหนาวกายคนปีนี้ตัวเราหนาวกายคน หนาวคอยน้ำไว้หนาวดวงดวงมาลาอิงกา อิงการหวานชื่นกินหวนลมพัดโหอนลมพัดโอนโชยเย็นหัวฝ่าสาวบ้านหน้าก็สวนคิดอ่อนสอน แค่นอน คิดไปคิดคิดลาแต่เดนอ่อนสอนนลมผ่านมา หนาวก็หนาวก็หนาวหนาวแบบกายาไผสิมาบนมองเรียกมาดองใจคิดไปละอ่อนสอนตอนนอนแดงไปคิดแต่อ่อนสอน พัดดองบ่ไหวแล้วอ่อนสอน หวานยังไงจ้า อีกแล้ว อีกแล้วปีนี้เฮ็ดจังได หรือสิได้อาศัยเบิ่งอีวอนที่อ่อนซ้อนให้ใจ คิดอาลังอายบ่มี ขอเสียงคนหนีแฟนมาเที่ยวนะจ๊ะ อนุญาตตัวเองเป็นโสดสักหนึ่งวันนะคะ คิดคอยคิดคิดละเดเดน้องอ่อนสอนน้องลมผ่านมา หนาวก็หนาวก็หนาวหนาวเป็นกายาไผที่มาเบิ่งมองเรียกว่าน้องใจคิดไปละอ่อนสอน
อ่อนซอ
ตอนนอนแม่ไม่คิดแต่อ่อนสอน
น อ่อนซอ น
อ่อนสอนบ่ไหวแล้ว
อ่อนซอ
เลยมา
น
ว่าจังไรจ้า คอยพลาวมีพอตกตกลมหนาวอีกแล้ว อีกแล้วปีนี้เฮ็ดจังได หรือสิได้อาศัยฟังอิงอ่อนคิดอ่อนซ้อนเดใจ คิดอาละอายบอกเย่ แดนเซอร์ชายแท้ส่งเสียงหน่อยแล้ว ใช่ชะกัน
ได้เพชรเป็นกี่จังสี คุณยาย คุณยายมวนบอ เป็นตะป้อนใส่บอกกันป้อนใส่ยังอดเด้อป้อนเลย
พระเอกสายทานเมืองบ้านไผ่
ไอ้เมียงมาเบิ่งไว้รุ่นเนี่ย
หนุ่มเจ้าฟังฟ้า กับฝ่ายทางอีสาน ขึ้นหอตาบ้านแฟนไอ อยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้าคือสีตั้งต้นน้ำตา ยามเมื่อใดฝากทองหัวอยู่เทิงโบสถ์แนมฝนหักย้อยแต่อ่อยอ่อยยามมือแลงน้องคำแพงคือสีกลุ่มหัวใจสับสน หากอ่อนลา หายอีกบ่โดนจะกลับมาหาหน้ามนยังมองมนเลยหัวใจ ไทยขึ้นหอดเจ้า เมื่อนั้นขึ้นหอดพี่ บ่อยากจากไปนี้น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่พอทำไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบางนั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ฝากเขาเรียราย น้ำตาไหลปวดหัวใจยังอยู่กับนาง
ไม่จิตตีลังกา
อยากแต่เจ้านั้นเป็นไปเป็นแฟนทาง อายเอิ้นสั่งนางมากับฝากอย่าลืมอายเด้อ
แค่นี้ไปมันเยอะ
นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ฝากเขา อย่างไร น้ำตาไหลสวดหัวใจอยากอยู่กับนาง อยากแต่เจ้าแต่เจ้าเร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 า
เจ้าว่าสิตีแล้ว
อยากแต่เจ้านั้นเป็นไป อายเอิ้นสั่งนางมากับปากยังยืมอายเด้ ขอเสียงวัยรุ่นบุรีรัมย์แน่แล้ว อีแม่อย่าห้องดังนะน้ำหมากสีกระเด็นเด้อ แค่นี้แป้นไหลแป้นไหลตูดแป้นสักวันแป้นเมื่อไหร่
ปรบมือให้กับน้องๆแดนเซอร์ด้วยครับ สลับสับเปลี่ยนจอคิวออกมาเตยมวลมวลภาพพี่น้องก่อนกับศิลปินดาวรุ่งใจเกินร้อย